คุณเทนครับพรุ่งนี้จีนว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำตัวเนี้ยคุณเทนว่าสวยไหมคะ คุณวิว
เดี๋ยวฉันเรียกเทนให้นะ เทน
เอ่อพอดีว่าวันพรุ่งนี้ผมมีนัดคุยสัญญาลูกค้าที่พัทยาเราสองคนก็เลย
วิวแค่เอาเอกสารมาให้เซ็นอะ วิวขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนวิว
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะทุกคนอุ๊ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะเนี่ย
มาพอดีเลยจีนนั่งด้วยกันสิ
คือว่าช่วงนี้จีนเป็นหวัดอะค่ะเลยไม่อยากนั่งตรงที่แอร์ลงจีนขอนั่งตรงนั้นได้ไหมคะ
อ๋อได้สิ วิวคุณนั่งหัวโต๊ะดิให้จีนเขานั่งนี่
มานั่งสิ
ก๊อฟ ทำไมพี่ก๊อฟทำแบบนั้นอะ
นี่นี่อันนี้น่ากินมากเลยนะจีน กินเยอะกินเยอะ
โอ้ย จีนน่าจะดื่มไปเยอะค่ะ เมาเลย คุณวิวคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้คุณเทนไปส่งบ้านจีนได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ที่รัก เดี๋ยวที่รักช่วยไปส่งคุณจีนเขาหน่อยสิ
ได้สิเล่นเกมจบพอดีเลย ไปครับ โอ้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 อืม
นี่แอร์วิวยังไม่เห็นพูดอะไรสักคำเลย
ใช่ ทำไมวิวต้องว่าด้วยล่ะ เทน เราหย่ากันเถอะ
เป็นบ้าอะไรของเธออีกเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้ฉันจะแค่ไปส่งเขาแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยดูอย่างแอร์เขาดิใจกว้างขนาดไหนยังให้แฟนเขาไปส่งได้เลย
แอร์ไม่ได้ใจกว้างหรอก แอร์แค่เชื่อใจสามีแอร์ว่าเขาจะไม่ไปส่งผู้หญิงคนอื่นกลับบ้านแน่นอน
ที่รักเขาไปส่งผู้หญิงคนนั้นขึ้นแท็กซี่แล้วนะจดทะเบียนรถไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
ค่ะ
พี่เทนพี่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคนมีแฟนแล้วเนี่ยก็ต้องมี limit หน่อยดิ
ทำอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยซะหน่อย
ใช่พี่อาจจะไม่ทำเกินไปแต่เลขาพี่อะทำแบบนั้นต่อหน้าพี่วิวอะผมว่ามันเกินไปมากเลยนะพี่
เอาเป็นผัด เทน เทน เดี๋ยวนี้พาผู้หญิงเข้าบ้านแล้วเหรอ
อ้าว คุณวิวกับคุณป้ากลับมาแล้วเหรอคะ
เธอเป็นแค่เลขาทำไมต้องมาบ้านเจ้านายด้วย
เดี๋ยวก่อนนะครับ ทั้งสองคนนี่คิดอะไรกันอยู่นี่มันกำลังวันแสกๆนะเราสองคนจะไปทำอะไรกันได้
คุณเทนคะจีนว่าคุณวิวกับคุณป้าน่าจะเข้าใจอะไรผิดอะค่ะพอดีว่าคุณเทนเขาไม่สบายจีนก็เลยพามาส่งบ้านแล้วก็ทำกับข้าวให้กินค่ะ
เทนไม่สบายก็บอกวิวดิเทนจะให้เลขามาส่งทำไมอะฮะแล้วนี่อะไรแถมยังใช้ครัวของฉันด้วยถามจริงๆเหอะเธอเป็นใครอะเป็นเจ้าของบ้านงั้นเหรอ
เราสองคนเป็นแค่เจ้านายกับเลขาแต่ดูวิวดิเนี่ยอารมณ์แปรปรวนอย่างกับไวทองเนี่ย หัดใจกว้างหน่อยได้ปะ
ใจกว้างเหรอเทนเทนพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ลูกยอมให้คนอื่นมาประชิดตัวขนาดนี้เลยเหรอ และยังเปิดโอกาสให้เลขามาอ่อยลูกต่อหน้าวิวอีก วิวเป็นภรรยาลูกนะ ลูกบังคับให้วิวใจกว้าง แถมยังพูดนู่นพูดนี่ไม่ได้อีก ปกติอะ วิวดูแลแค่เรื่องบ้านก็เครียดพอละ ตอนที่วิวเขาตั้งท้องอะวิวเขายอมให้ลูกไปคุยงานกับลูกค้าผู้หญิงตั้งหลายวัน ถ้าเปลี่ยนเป็นลูก ลูกจะรับได้ไหม
โอ้ย
นี่เทนบอกมานะเมื่อคืนไม่กลับบ้านเนี่ยไปทำอะไรมากันแน่
โอ้ยอะไรอีกเนี่ยวิว
พูดจาดีๆกันก็ได้ วิวเขากำลังท้องอยู่นะ
โอเค เมื่อคืนเนี่ยผมไปกินเลี้ยงลูกค้าจนเมาก็เลยไปส่งเขาที่โรงแรม
นี่วิวท้องอยู่นะแต่เทนนั่นแอบไปนอนโรงแรมกับลูกค้าเนี่ย เทนคิดว่าจะเชื่อเหรอ
เดี๋ยวทำไมต้องแอบไปด้วยวิว วิวไม่เข้าใจอีกเหรอตั้งแต่วิวท้องเนี่ยอารมณ์วิวก็ขึ้นลงอย่างกับผีบ้าพอได้ทำงานกลับมาบ้านเนี่ยวิวก็มาดมชุดเทนอย่างกับหมา แค่นี้มันไม่มากเกินไปเหรอวิว
อันนี้เทนเทนเทน
เป็นไรบ้างไหมวิว ลูกรู้ไหมตอนที่ภรรยาท้องอ่ะสามีหลายคนเริ่มนอกใจ ลูกไม่โทรมารายงานว่าทำอะไรบ้างยังไม่พอ ลูกยังต่อว่าวิวอีก เทน การที่ภรรยาใจกว้างคือเขารักเราแล้วเหรอ วันไหนที่เขาหมดความอดทนไม่ตามใจลูกแสดงว่าเขาไม่ได้รักลูกแล้ว ผู้ชายที่แต่งงานแล้วต้องรักษาระยะห่างกับผู้หญิงอื่นมันถือเป็นการให้เกียรติภรรยาตัวเองเข้าใจหรือยัง
อ๋อพี่เทนยังจะยืนอยู่อีกรีบไปง้อพี่วิวเขาดิอยากจะหย่ากับเขาจริงๆแล้วไง ไป